ทำ
กินอะไรคะ
กิน กิน เปโป้
ใครเอามาให้คะ
และลง
ในโลงอร่อยไหม
อะไรมา
อร่อยมาก ชิมดูสิ สีอะไรคะน่ะ
สีม่วง
<laughs> สีเหลือง
สีเหลือง
yellow สีเหลือง
เลโลสีเหลือง
ไหนชิมดูซิอร่อยไหม ลองชิมให้ดูหน่อยสิ เป็นไง อะไร อะไรคือ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อะไรคะ กินอะไรคะน่ะ
ปีโป้
ใครเอามาให้
และลง
อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยมากใช่ไหม
อืม อร่อยไหม ไปไหนล่ะ ระวังมันตกนั่นน่ะ น้ำตาล
กลาง
อันนี้อะไรคะ
สีม่วง
สีม่วงอะอะไรสีม่วง อุ้ยใครซื้อให้
แม่
อะไรนั่นม้าโพนี่
มาพูดนี่มาไปเหลี่ยมเหลี่ยมเลย
ซื้อมาจากไหนอ่ะ
ชื่อรัน ฝุ่น
ยูพุ่น ซื้อมาจากยูพุ่นยังไงเว้ย ไปตัดผมไหม ผมยาวมากเลยนะ ให้กินหน่อยหมดหรือยังปีโป้หมดหรือยัง หมดหรือยัง เฮ้ย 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 เฮ้ย
ไปแล้ว
อืม
อืม
พ่อไปไหนอ่ะ จะไปไหนอ่ะ